นั่นเลย หมดยังไงยังเหลืออยู่เท่าเดิม ว่าขนมปังอร่อยไหมปั๊บเท่านั้นแล้ว มันหมดยังไงทำไมเหลืออยู่เท่าเดิม
ไส้อะไร
หรือแมงป่องห้ารอบแรกผ่าน
สำหรับเด็กๆผู้ปกครองครับทานแล้วก็มาร่วมสนุกได้นะครับ
ผู้ใหญ่กินมากินภูเราก่อนนะ ต้องเลี้ยงเดี๋ยวนะปอของเราตอนนี้ยังมั่วอยู่ไม่รู้ห้าคนไหน มันจะห้าคนแรกหรือห้าคนสุดท้าย
ใครเต้นสุด
ตบมือให้กับท่านพันตำรวจ
นะครับ วันนี้ตามประเพณีไทยเราแล้วก็เป็นวันลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับ โชค ไม่ดีปีนี้เราเจออุทกภัยต้องมาอยู่รวมกันณศูนย์พักพิงแห่งนี้นะครับทางสน.โคกครามเราก็เลยประชุมกันแล้วเห็นว่าเป็นโอกาส ที่สน.โคกครามเราจะได้มาดูแลพี่น้องประชาชน นะครับในวันลอยกระทงก็เลยจัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นมีทั้งดนตรีนะครับเดี๋ยวเราจะมีรำวงกันและมีการเตรียมกระทงมาแล้วนะครับให้ตัวแทนพ่อแม่พี่น้องได้ลอยกระทงกันณสระ ของโรงเรียนแย้มจาดในค่ำคืนนี้นะครับขณะเดียวกันเราก็มี ขนมนมเนยนะครับของยังชีพเครื่องกระป๋องแป้งยาสีฟันมีเยอะแยะอย่างที่เห็นบนเวทีนะครับวันนี้เราแจกให้พวกท่านทั้งหมดนะครับทำให้พ่อแม่พี่น้อง ที่ประสบภัยมีความสุขในวันนี้และได้รับของ กลับไปด้วยโคกครามนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็คงเป็นกิจกรรมสันทนาการสักหนึ่งทุ่ม แล้วก็เทปไปหลายอัลบั้มแล้วนะครับจากสน.โคกครามเราครับสองเพลง สองเพลงรวดเลยนะครับ <laughs> เชิญเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้กำกับครับผม
ครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวบุญชูมา
โลกมืดแห่งความหมายจะถูก เมื่อผู้ราควรยินมาสักหน่อยเอาเว้นต้องรอยเอากับถอยเลยไปช่วยชาวบ้านมาหน่อย
รู้ว่ารวยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหน ยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีว่าด้วยกันเสมอเรื่องคนบ้าน ไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางบ้านนอน